รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
เป็นไงเจ๊ UOB โอโถงเนาะ
เฮ้ย เนี่ย
สวยงาม
นั่งสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนเป็น วี ไอ พี ไงไม่รู้อ่ะห้องใหญ่มาก
ที่จริงเป็น วี ไอ พี
วี ไอ พี เหรอคะเออฉันใช่ไหมเออ
ไม่นี่วันนี้ฉันชวนเจ๊มาฉันในอย่างนี้ด้วยนะฉันในฐานะของลูกค้ารายยิบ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 ย่อยของยู
จ้า ส่วนฉันเกาะลูกค้าอะไรยิบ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 มา
โอ บี มาอัปเดตสถานการณ์กัน
อ่า
เธอดูสิตอนนี้ประเด็นแบบโอ้โหรุมเร้ามากโควิดเอ่ย
เนี่ย ซาอุด้วย
เศรษฐกิจโดยรวมก็ดูแบบยังไงก็ไม่รู้อะลุ่มๆดอนๆใจคอไม่ค่อยดี
เออ น้ำมันก็ลงฉันไม่รู้ทำไงขอบคุณมากที่ชวนฉันว่าเรื่องนี้ทุกท่านน่ะอยากจะรู้
เออ วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้เลยต้องอยากรู้แน่ๆเลย
จัดไปเลยค่ะ
เข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลยค่ะ Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
สลับกันที่นั่งสบายใจหน่อยเมื่อกี้นั่งแล้ว
สบายใจ ทำไมอ่ะ
เมื่อยคอคือฉันไม่ถนัดทางด้านนี้ไงฉันถนัดทางด้านเธอ
นี่เมื่อกี้ฉันก็นั่งอ่ะอัปเดตข่าวสารข้อมูลไปคร่าวๆก่อน
อ่ะฮะ เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนวันนี้เธอนัดใครมา
เธอจะเอา boy หรือ girl
เอ้ยฉันถ้าสำหรับฉันนะบรอย
ฮะ อืม ชอบ boy
ชอบบรอย
ชอบดื่มหรือไม่ดื่ม
<laughs> ไม่ดื่ม
จะดื่มหรือไม่ดื่มไม่รู้แต่ว่าจำน้องบอยไม่ได้เหรอน้องบอยที่ตอนนั้นมาคุยเรื่องกองทุนกับเรา
จำได้เนี่ยที่ถึงตามมาเพราะน้องดูเป็นคนแบบว่ารอบรู้ไงแล้วเราฉันก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆน้องคิดยังไงเอ่อธนาไม่ใช่
อืม อืม กับเธอ เดี๋ยว
<laughs> กับการลงทุนกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
เดี๋ยว อ๋อภาพรวม
อ่าฉันก็เลยเนี่ยเธอนัดยังล่ะ
ก็เดี๋ยวน้องบอยแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาเขาบอกเดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวเขาลงมาเอามาแล้วมาพอดีเลย
เหรอ
สวัสดี
อ้าว
บอ
ครับพี่ลูก
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ
พี่การสวัสดีครับ
เชิญเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเดี๋ยวรู้สึกอ๋อ
เบาหน่อยเราอย่าออกตัวแรง
อ๋อเลยค่ะ
อืม
อุ้ยยินดีนะคะที่บอยมาเนี่ยวันนี้พี่ตามพี่การมา
อืม
ครับผม
อืม
อยากให้บอยมาอัปเดตหน่อยรู้สึกตอนนี้โอ้โห
จริงเลย อ่า
ข่าวสารข้อมูลรุมเร้าเศรษฐกิจโดย
คือ
อืม
รวมอะไรอย่างเงี้ยบอย
แล้วก็ทำให้เราสับสนมากกับการลงทุนไม่รู้จะไปทางไหน
อ๋อ
เออ
ดีอ่ะเออ
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับก่อนอื่นขอเท้าความนิดนึงแล้วกันนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ต้นปีมาเนี่ยต้องบอกว่าทุกเจ้าทุกสถาบันเลย
อืม
อ่า
มองว่าปีนี้เนี่ยจะดีกว่าปีที่แล้ว
อุ๊ยพี่กดไลค์พี่เห็นด้วยเลยพี่จำได้เลยว่าเช้าวันแรกตลาดบวกแบบแรงมากแบบ
อ่า
เช้าแรกของ
สวย
ถูกครับ
ของปีเหรอ
ของปี
ถูกต้องเลยฮะคือแบบโอ้โห
วันแรก
อ๋อเหรอ
อ่า
ทุกคนคิดว่าเศรษฐกิจจะโตดีขึ้นนะฮะแบบ
อ่า
ถูก
จากปีที่แล้วที่ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าโต สองจุดเก้า
อ่า
ค่ะ
ปีนี้เขาคาดกัน สามจุดสาม
โอ
อ่า
้
อ่าก็เริ่มต้นปีมาก็เริ่มดีขึ้นเลยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยปีนี้ต้องบอกตรงว่าความไม่แน่นอนเยอะเหลือเกิน
เออ
อ่า
เออ
เริ่มตั้งแต่มีการสังหารหนึ่งในผู้นำใช่
อิหร่าน
ใช
ไหมฮะของอิหร่าน
่ใช่อันนั้นก็ช็อกโลกเหมือนกัน
ต้นปีเลย
ต้นปีเลยฮะ
ต้นปีเหมือนกัน
เพราะว่าพี่อยู่อิหร่านพอดีวันที่
เออเหรอ
อ๋อเหรอฮะ
วันที่สังหาร
พี่อยู่ในเหตุการณ์นะ
โอ้โหฉันโดนโอ้ขาแล้วมันเป็นวันที่ต้องออกจากประเทศไปตรวจแบบโอ้โห
เหรอ เยอะมาก
ตรวจแบบมหาศาล
โอ
อ่
้
มากอืมอ่าเริ่มต้น
า
อ่า
ปีก็คือช็อกอันนั้นอันหนึ่ง
ค่ะอ่า
ใช่ฮะแล้วก็ต่อมาก็เป็นพวกภัยธรรมชาติอีก
ละ
อ่า
เออ
มีทั้งเรื่องของไฟป่าในออสเตรเลีย
อ่า
ออสเตรเลีย
ใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
สถานการณ์ในเมืองไทยไม่ต้องพูดถึงทั้งฝุ่นเอยอะไรเอย
ค่ะ
อืม
เออเราเจอฝุ่นเยอะด้วย
แต่ตอนนั้นบอยบอยยังรู้สึกเออก็ไม่น่าเลวร้ายอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
ถูกฮะตอนนั้นก็ยังไม่ได้อะไรเพราะว่าทุกอย่างคือเป็น
หรือ อ่า
short term มากๆเป็น
อ่า
อืม
ระยะสั้นมากๆจนมาถึงเรื่องของโควิด
อืม
สิบ
อ่า
อ่า
เก้า อ่าที่เป็นกระแสฮอตฮิตเลย
ค่ะ อันนี้พี่อยู่ในเหตุการณ์กำลังไหว้เจ้าอยู่วันเป็นวันตรุษจีนพอดี
เออ เออ
เออจำได้ว่าประมาณยี่
อ๋อมันเกิดช่วงนั้นเนาะ
ยี่สิบสี่มกรา
อ่า
อืม
ก็ไหว้เจ้าอยู่ปุ๊บก็มันมีข่าวเรื่องนี้ออกมาเลย
อันนี้คือปลายมกราถูกไหม
ปลายมกราปลายมก
อ่าใช่ครับ
แต่จริงๆเขาบอกโควิดเองเนี้ยถ้าในจีนเองมันก่อนหน้านี้แล้วถูก
รา อ่า
อ่า
ไหม
มันน่า
ประมาณธันวา
แต่ว่าเราอะประมาณเราอะรับรู้ได้ช่วงตรุษจีนช่วงนั้น
เออ อ่ะ
อ่าใช่ฮะช่วงที่แบบแรงๆละเริ่ม
นะอ่า อ่า
อืม
แรงๆละ
ค่ะอืม
อืม
อ่าต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ทุกเจ้าเนี่ยก็
อ่า
อืม
ก็ก็ค่อนข้างประเมินสถานการณ์กันใหญ่เลย
อ่า
อ่า
เพราะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะจำกัดอยู่ในวงที่จีน
อืม
เพราะเนื่องจากว่าจีนเขาปิดเมืองเลย
เออ
อ่าน่าจะจบ
เขาก็ปิดประเทศด้วย
อ่
อ่าปิดห
เนาะ
า
มดเลยนะครับก็
เออ
เออ
น่าจะจบแต่ดัน
อืม
ค่ะ
มันมีเล็ดลอดมาบ้างนะฮะเพราะว่าตัวเชื้อโรคนี้มันใช้ระยะเวลาฟักตัวค่อนข้างนาน
อืม
เออ
อืม
มันก็ทำให้ตอนนี้พอมันแพร่กระจายไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
อืม
ทำให้ผลกระทบเนี่ยค่อนข้างเป็นวงกว้าง
อืม
อืม
จากตอนแรกที่จะมองว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้น
อ่
เออ
ตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าต่ำกว่าปีที่แล้ว
า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าจีนเนี่ยเขาปิดโรงงานการผลิตเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนั้นแล้วซึ่งจีนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เหมือนกับเป็นประเทศต้นน้ำในการผลิตต่างๆเลยทั้งรถยนต์เอ่ยทั้งอะไรเอ่ยนะครับ
อืม อ่า อืม คือส่งออกมาแหละ
ส่งออกพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกอะไรต่างๆ
อืม
อืม
ทั้งของเล่นไปที่อเมริกาอะไรพวกนี้นะฮะก็คือหยุดหมด
อ๋อ อืม
อ่า
พอหยุดปุ๊บเนี่ยพวกคนที่จะเอาสินค้าพวกนี้ไปผลิตต่อหรือไปขายต่อเนี่ยไม่มี
อ่า
อ่า
อ่ามันก็กระทบทอดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
อืม
อีกทอดหนึ่งที่สำคัญคือพวกการท่องเที่ยว
เออ
อ่า
อันนี้ช็อกเลย
อ่าสายการบินเอ่ยมีล้มละลายแล้วนะฮะ
เออ
โอ้โห
อ่าแล้วก็เริ่มแบบมีการปิดไม่ให้เดินทางเดินทางคนกลัวอะไร
อืม
อืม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 
ต่างๆ การท่องเที่ยวกระทบหมดเลยฮะ
อืม
แล้วดันล่าสุดเพิ่งซาอุดิอาระเบียกับรัสเซีย
อืม อ่าอ่า
อ่า
ดันตกลงกันไม่ได้ในการลดกำลังการผลิตน้ำมันลง
อ่า
อ่า
อ่าเพราะเขาต้องการที่จะ
อืม
support ราคาน้ำมันนะฮะ
อ่า
อ่า
อ่าตกลงไม่ได้ก็เลย ลดราคามันเลย
เออ
เออ
ซาอุลดราคารัสเซียทางประธานาธิบดี
เออ
อ่า
ปูติน
เออ
ออกมาขู่ว่าเหมือนไม่ยอม
อ่า
เออ
ก็จะเพิ่มกำลังการผลิตทันที
อ่า
ราคาน้ำมันลงจริงๆราคาน้ำมันลงมันน่าจะดีต่อผู้บริโภคถูกไหมฮะ
อ่า อ่า
อ่า
แต่มันดันมาพร้อมกับช่วงที่คนไม่ค่อยจะออกไปไหน
อ่า
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผลดีเนี่ยมันยังไม่มา
อ่ามันก็ยังเห็นไม่ชัด
อืม
แต่ผลเสียมันมาก่อนคือ
มาก่อน
อ่า
พวกบริษัทน้ำมัน
เหรอ
เออ
อ่า
เขาก็จะหยุดการลงทุนฮะ
อืม
อืม
การจ้างงานต่างๆในอนาคตมันก็จะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่เศรษฐกิจ
อืมอืมค่ะ
อืม
ก็จะชะลอลงเห็นได้ชัดซึ่ง
ค่ะ
ใช่
พอผลเป็นแบบนี้ปุ๊บเงินเฟ้อเนี่ยต่ำแน่นอน
อ่า
อืม
ธนาคารกลางจะเห็นได้ว่าออกมาลดดอกเบี้ยกันกระหน่ำเลย
อ่า
อืม
อเมริกาตอนแรกจะไม่ลดแล้วปีนี้
อ่า
อืม
อยู่ดีๆลด ห้าสิบ basis point เลย
มาประกาศแบบว่า คือออกมากำหนดจะประชุมกันตามเวลากำหนดนี้มาก่อนเลยที่รถ
เออ อืม
มา
อืม
ถูกไหม
ก่อนเลยฮะ emergency meeting เลย
อืมอ่าอ่า
อ่าก็คือลดกันเต็มที่
ค่ะ อืม
เรียกว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงก่อนบอย
ก็ค่อนข้าง
อืม
sentiment อึมครึมมากฮะ
อืม
Negative
ผันผวนมาก
อ่า
เมื่อวานตลาดจริงๆอเมริกาบวก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า
เออ
อ่าค่ะ
แต่วันก่อนหน้าลบไปเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้มาลบอีกแล้ว
อ่า
อืม
โอ้รู้สึกว่าพี่เข้าใจว่าในตลาดในช่วงนี้น่ะเอ่อช่วงที่เกิด
คือบวกลบบวกลบ
crisis แบบนี้นะ
อ่า
ที่บอยเล่าเนี่ยเราก็อยู่ในเหตุการณ์มันขึ้นขึ้นลงลงมันผันผวนมาก
อืม อืม
ทีเนี้ย
ใช่ครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราลงทุนไงเราสับสนว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
UOB มองยังไง
เออ
กับภาพตรงเนี้ยกับการลงทุนน่ะ
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าเราเนี่ยปัจจุบันเรายังมองภาพของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็น
อืม
ในครึ่งปีแรกเรา
อืม
อืม
คิดว่าพออากาศอุณหภูมิต่างๆมันเริ่มร้อนตัวขึ้นเนี่ย
ร้อน
อืม
เชื้อโรคตัวนี้ไม่ชอบอากาศร้อนอากาศอบอุ่น
อุ้ยอันนี้พี่กดไลค์นะพี่อยากให้หน้าร้อนมาเร็วๆอันนี้ชอบหน้าร้อนมากให้อยู่นาน
อืม ปีนี้เขาก็บอกว่าภาวนาให้นะมันร้อน
ๆให้ฝนมาช้า
เออ
ใช่ฮะ
ๆอ่า
ซึ่งถ้าตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะจบได้คือน่าจะต่ำมากๆเลยเนี่ย
แล้วไงต่อคะ อืม
คิว หนึ่ง ไตรมาสแรกไตรมาสสองก็ยังคงต่ำอยู่แน่นอน
อืม อ่า
อ่า
แต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยกำลังการผลิตต่างๆน่าจะเริ่มกลับมาแล้วก็
กลับมา ค่ะ
นโยบายการเงินของแบงก์ชาติต่างๆกับการคลังของรัฐบาลตอน
ค่ะ
อืม
นี้คืออัดฉีดกันเต็มที่นะฮะ
โอ
อืมอืม
้
ก็น่าจะช่วยให้ คิว สาม คิว สี่ เนี่ย
อืม
อ่า
กลับมาได้
คือถ้ามันไม่ยืดเยื้อเนี่ยทุกอย่างถ้ามันแบบว่า
ถูกฮะ
ฉัน
ตายไป
ฉันอยากให้เป็นไปตามที่คาดการณ์อย่างเงี้ย
เออ
คือตอนนี้มันเหมือนคนจบเมื่อไหร่วะ
ใช่ฮะ
จบเมื่อไหร่วะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออก
อ่าต้องบอกว่า
ถูกฮะ
ว่า
ต้องบอกว่าคือบอยพูดเนี่ยบอยก็คาดการณ์ว่ามันควรจะจบก่อนหน้าหน้าฝนเออที่
เออ อ่านี่คือวิวที่ ยู โอบี
อ่าถูกครับ
มองเออ
มองเออ
แต่โอกาสการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ไม่แน่ถ้าถ้าฝนดันตกก่อน
ก็ก็เหมือน ก็เหมือนอย่างตอนจีน เราก็คิดว่าจบที่จีน
ใช่ถูกอืม
อ่าใช่ครับมันก็เป็นอะไรที่สถานการณ์ค่อนข้าง
เออ
พลิกผัน
พลิกผันเร็วมาก
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องนี้อ่ะ อันนี้คือวิวที่
อ่า
ยู โอ บี มองว่าอย่างช้าน่าจะจบ <coughs> ครึ่งปี
อ่าครับ
ส่วนของซาอุรัสเซียนี่
อ่า
ต้องบอกว่า กลับมาที่ต้นทุนการผลิตน้ำมัน
อืม
อ่า
ของซาอุกับรัสเซียดีกว่า
อืม
ซาอุนี่คือต้นทุนการผลิตน้ำมันอยู่ที่ประมาณเก้าเหรียญถึงสิบเหรียญ
เดี๋ยว ซาอุเก้าเหรียญสิบเหรียญอ่า
อ่า
อ๋อ
ส่วนรัสเซียประมาณยี่สิบห้าเหรียญ
อ่า
ยี่สิบห้าเหรียญ
ปัจจุบันราคาน้ำมันอยู่ประมาณที่เห็นเมื่อเช้าประมาณสามสิบกว่า
ค่ะ
อ่า
ถามว่าเขายังกำไรอยู่
อ่า
อ่า
อ่าคือยังถามว่าสู้กันได้ไหม
อ่า
อ่าถ้าสู้กันจริงๆยังสู้กันได้เพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยเขามีเขามีเขาเรียกว่า
อ่า
Sovereign Wealth Fund
อืม
อ่า
อ่าเป็นกองทุนการเงินของประเทศเขาเลย
อ่า
ซึ่งโอ้โหทุนหนามากอันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถ
อ่าอ่า
สงครามราคาได้ประมาณสิบปี
อืม
อ่า
แล้วเขาไม่เป็นอะไร
อืม
อ่า
อ่าแต่เราก็มองว่าน่าจะยืดเยื้อแต่ว่า พอสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ราคาน้ำมันที่มันต่ำลงมาเนี่ยประเทศที่นำเข้าน้ำมันต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์
อ่า อ่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีนเอง
า อ่า
อืม
อินเดียรวมถึงไทยเองด้วย
อ่า
อืม
อืม
ประเทศในแถบเนี้ยน่าจะได้ประโยชน์นะครับเราก็
อืม
อืม
มองว่า ราคาน้ำมันเนี่ยก็คงจะอยู่ประมาณนี้แหละสามสิบถึงสี่สิบห้าเหรียญ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่เชื่อว่าถึงแม้เขาจะกำไรอยู่ทั้งคู่นะฮะ
อ่า
เออ
แต่มันเหมือนว่า แข่งกันขาดทุนนะฮะคือ
เออ
อ่า
คือขาดทุนกำไรต้องพูด
อ่า
ขาดทุนกำไร
อย่างนี้
เออ
แข่งกันขาดทุนกำไรคือโดยโดยโดย
อ่า
nature แล้ว
อืม
คือมันไม่น่าจะ
เออ
ผมคิดว่าทาง
อืม
ยู บี คิดว่าน่าจะเป็นเหมือน gesture เฉยๆ
เออ
อ่า
เป็นเหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้นำของรัสเซียฉันเป็นผู้นำของทาง
อ่า อ่า
น้ำมันนะ
อืม
ขอสู้นิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาโต๊ะเจรจาแน่นอน
อืม อืมอืม
อ่า อ่ะ
อ่ะ
นี่เราอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆแล้วนะเจ๊นะ
อ่า ให้มันดู
อ่า
ทันสมัยหน่อย
ใช่แต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกับบอยอีกว่าแบบเอ๊ะ
ค่ะ
สถานการณ์เป็นอย่างนี้เรามองการคาดการณ์เป็นอย่างนี้หมายถึง ยู โอ บี มองคาดการคาดการณ์เป็นอย่างนี้ แล้วในแง่มุมของการลงทุนพวกกองทุนอย่างเงี้ยเราควรจะรื้อปรับขยับพอร์ตยังไงพอร์ตสไตล์ต่างๆอย่างที่เขามีเนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงดีเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ ช่วง Insurance Clinic โดย เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต เจ๊ลูกหมูนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเปล่าจ๊ะ
วิ ลักษณะนี้นี่เสาเข็มแล้วค่ะ
เสาเข็มเลยใช่ไหมเสาเข็มต้นที่ใหญ่มากรากฐานแข็งแรง
<laughs> ถูกต้องนะคะ
ที่ฉันถามเพราะว่าวันนี้มีคำถาม
เพราะ ว่า
นี่เลยคุณณคุณณ
ค่ะคุณนัทเป็น
อ่าเขาเป็นเสาหลักในการดูแลครอบครัวไงฉันก็เลยเอาคำถามเข้ามาเขาบอกว่าคุณณบอกตัวเองเนี่ยมีประกันชีวิตอยู่แล้ว
เสาละ อ่า
อ่าแต่อยากจะมีประกันสุขภาพเพิ่มแต่ว่าความที่ตัวเองเนี่ยเป็นเสาหลักในการดูแลครอบครัวไงนะเขาก็เลยแบบไม่สามารถที่จะจ่ายค่าประกันเพิ่มเติมได้สูงมากคราวนี้ถ้าโจทย์เป็นแบบเนี้ยเขาควรจะดู
อืม
การทำประกันเพิ่มยังไงดีอืม
อ่าต้องบอกว่าคุณณเนี่ยต้องขยายคำว่าเสาหลักก่อนนะคะเสาหลักคือเอ่อในบ้านเนี่ยอาจจะมีสักหลายคนแต่คุณณเนี่ยน่าจะทำงานคนเดียวเป็นคนทำมาหารับประทานให้ที่บ้านทั้งหมด
อ่า อืม อืม อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวอ่า
เลี้ยงที่บ้านอ่าเขาเรียกว่าเสาหลักทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ประเด็นเนี้ยเสาหลักเนี่ย
อืม อืม
ต้องระวังเรื่องสุขภาพมากๆถูกไหม
อืมถูกอืม
เออทีนี้ห้ามเขาเรียกว่าห้ามป่วย
ห้ามป่วย
ถ้าป่วยจะทำยังไง
แพงทันที
แพงทันทีนะค่าใช้จ่ายที่เตรียมไว้อาจจะต้องดึงออกมาใช้
ถูกอืม อ่า
นั้นทีนี้ถ้ามองแบบนี้ประกันน่ะช่วยได้นะคะประกันแบบมันมีทั้งแบบว่าประกันแบบสุขภาพนะคะจะเอาแบบไหนก็ได้ค่าห้องค่ารักษาพยาบาล
อืม อืม อ่า เหมาจ่ายไปเลยได้ไหม
เออก็ได้นะไม่ต้องมานั่งคิดมากก็คือรวมทั้งก้อน
อ่า ไม่ต้องจ่ายจุกจิกคือเหมาไปเลย
นะคะ อ่าก็สบายขึ้นนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะ
อ่า หรือจะแบบแยกค่าใช้จ่ายได้ไหม
ก็ได้สินะก็อยากจะเอ่อคุณณก็ต้องมาดูว่าตัวเองอยากจะได้เอ่อ
อืม อืม
detail ของค่าใช้จ่ายแบบใดแบบหนึ่งที่มากกว่าเอ่อคุ้มครองอะไรที่มากมีประโยชน์มากกว่าแต่ที่สำคัญนะถ้าเป็นแบบเหมาจ่ายก็ไม่ต้องคิดมากเลย
ความคุ้มครองเพิ่มเติมแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นคุณนัทก็คุณณก็ต้องมานั่งดูก่อน
อ่า นะ อ่า
ว่าแบบไหนกันนะที่ตอบโจทย์ตัวเองอ่า
ที่ตอบโจทย์คุณณด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเขาต้องบอกว่าความคุ้มครองกับเอ่อตัวเบี้ยประกันมันก็จะมาเอ่อเป็นเรื่องล้อกัน
อืม อืม อืมก็เรียกว่าทั้งดูค่าเบี้ยด้วยอ่าดูความคุ้มครองที่ต้องการด้วย
อืม ถูก ถูก
ว่าอยากได้แค่ไหนขนาดไหนอะไรยังไงอืม
ถูกแล้วถ้าเกิดสมมุติอยากจะเหมาจ่ายปุ๊บเนี่ยค่าเบี้ยก็เอ่อค่อนข้างแพงเหมือนกัน
อืม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณณก็ต้องไปดูเนาะ
ว่า
คือหลักในการซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติมต้องไปดูแล้วว่าเอออยากได้ความคุ้มครองแค่ไหน
อืม
ค่าเบี้ยอะไรแค่ไหน
อืม
แค่นี้เอง
ค่ะ
เนาะคุณณได้คำตอบแล้วนะคะสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมคลิกไปตามลิงก์นี้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ สอง รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
กลับมาคุยกับบอยกันต่อเนาะเจ๊ลูกหมูเนาะโอ้โห
ค่ะ คือเมื่อกี้ฟังแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยของบอยคิดว่าการลงทุนเนี่ย
อืม อืม
มันมีอะไรที่ตอบโจทย์นักลงทุน
อืม
อ่า
ได้บ้าง
ต้องบอกว่าทาง UOB ตอนนี้นะครับ
อ่า
เราแบ่งนักลงทุนเป็นสี่สไตล์
อืม
อืม
สไตล์แรกสุดเลยคือนักลงทุนที่ไม่กล้าลงทุนในหุ้นเลย
อ่า
อืม
อ่าแล้วถามว่าจะลงทุนอะไรเพราะดอกเบี้ยเงินฝากก็ต้องบอกว่าต่ำแน่
อ่า น้อยมาก ต่ำสุด
อืม
ๆต่ำสุดๆแน่นอนทั่วโลกต่ำแบบนี้แล้วก็ยังคงต่ำอีกนะไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยฮะ
ๆเออ อ่า
อืม
เราก็เลยมองว่าจัดพอร์ตตราสารหนี้
อ่
อืม
กองตราสารหนี้ของเรา
า
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าลงตราสารหนี้ตัวเดียวในประเทศไทยก็มีความเสี่ยงใช่ไหมฮะว่าบริษัทอาจจะผิดนัดชำระหนี้
อ่ะ อ่า อ่า
อืม
อืม
แต่การที่จัดพอร์ตตราสารหนี้กับเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน ตัว
อ
อืมื
ม
คือความเสี่ยงด้านผิดนัดชำระหนี้นี่ตัดไปเลย
สี่ถึงห้าพันตัวเลยเหรอคะ
สี่ถึงห้าพัน ตัวเลยฮะ
อืม
ในเกาะในใน
ในกองทุนฮะ
ในกองทุนเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวกระจายทั่ว
คือ ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกโอเค
อืม
อ่า
อือหือมีคนประเภทนี้นะพี่การ คือคนประเภทนี้จะเป็นคนฝากเงินมาตั้งแต่ทั้งชีวิต
อืม
ไม่รู้เรียนรู้เรื่องอะไรเลยฉะนั้นจะฝากเงินแล้วเคยเคยได้ดอกเบี้ยสูงๆได้ไปเที่ยวตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำก็ยังฝากเงินอยู่ไปไหนไม่ได้
อืม อ่า ไปไหนไม่ แค่ยังฝากเงิน เออ
แบบแบบแรกก็คือสำหรับคนที่เอ้ยฝากเงินมาทั้งชีวิต
อ่า
เออ
นะมาลงในพันธบัตรได้ถูกไหมคะแล้วทั่วโลก
อ่า
ตราสารหนี้ได้
ด้วย
อ่ากองทุนทั่วโลก
อ่า
กี่ตัวนะกี่ตัว
ใช่ อ่าประมาณ ห้าพันตัวฮะ
ห้าพันอืม
ห้าพันตัวโอ้โห
อ่าสามกอยกองด้วยกัน
อ่าฮะ
อ่า
เออ
จ้ะ
แล้วก็อ่าแบบที่สอง
อ่า
อืม
นะฮะก็คือเป็นคนที่รับความเสี่ยงหุ้นได้บ้าง
อืม
อ่าเราก็จะแนะนำอ่า พอดีปีที่แล้วเนี่ยเรามีออกกองซีรีส์
จ้ะ
United Harmony Series Jazz Pop Rock
อ่า
อ
อืม
ตามืเสียงเพลงเลยฮะ
ม อ่า
อืม
แจ๊สก็คือนุ่มลึกหน่อย
อ่า
อืม
อ่าแล้วความเสี่ยงหุ้นได้เล็กน้อยก็แจ๊สไป
อ่า
อืม
อ๋อเบาๆอ่า
แล้วก็ อ่าสบายๆแล้วก็มาในส่วนที่สองอ่านัก
อืม
ค่ะ
ลงทุนกลุ่มที่สามก็คือป๊อป
อ๋ออืม
อืม
อ่าที่อาจจะลงหุ้นได้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ อ่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็มาร็อกก็คือเป็นสายร็อกเลยก็คืออาจจะลงหุ้นได้
อืม
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ถามอีกนิดได้ไหม
อืม
ฮะ
ไอ้กองประเภทเนี้ยพี่พี่การกับพี่อะ
อืม
ต่างกันไหม เลือกกองต่างกันไหมแจ๊สป๊อปล็อกเนี้ยพี่การควรจะเลือกอะไรล็อก
หมายถึงไงอ่ะ เราลงล็อก อืม
อา
พี่เป็นคน่ขี้กลัวขี้กลัวหน่อย
ถ้าขี้กลัวเนี่ยแต่ยังพอลงหุ้นได้
อ่าได้
แนะนำแจ๊ส
อ่า
อ่าฟังสบายๆผันผวน
อืม
อืม
น้อยกว่า
แต่พี่ไม่สบายเกินไปพี่อาจจะป๊อปก็ได้ถูกปะ
ถูกฮะ
อ่าแต่พี่ไม่ถึงไม่ขั้นถึงล็อก
เพราะว่าในกองสามกองนี้ทั้งแจ๊สป๊อปร็อกเนี่ยต้องบอกว่าเรามีกำหนด
อ่า
ความผันผวนเลเวลไว้
อ่า
ว่าเอ้ยอย่างแจ๊สเนี่ย
อืม
fund manager ต้อง manage ให้ ความผันผวนไม่เกิน สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า
อ่า
อ่าแกว่งไม่แรงมาก
อ่า
แต่ถ้าป๊อปก็จะเป็น หกถึงสิบ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็ถ้าร็อกก็คือ สิบถึงสิบห้า
ค่ะ
extreme
ขยายความผันผวนหน่อย
อ่า
<laughs> คืออะไร
อ่า ถ้าพูดถึงความผันผวนก็คือเหมือนกับเงินลงทุนของเรา
อ่า
อ่า
อ่าอย่างเช่นสมมุติว่าเงินลงทุนทั้งหมดอ่า หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
อ่าถ้าเป็นแจ๊สเนี่ยก็อาจจะแกว่งหลัก สิบ ห้าสิบ บาทอ่าแกว่งไปแกว่งมาอ่าอาจจะเป็นอ่าวันหนึ่งอาจจะเป็น
ขาดขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
อ่าห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็น
อืม
หนึ่งหมื่นห้าสิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเป็นป๊อปก็อาจจะขยับมาเอ้ยบางวันอาจจะเป็นหลักร้อยบ้างอาจจะ
ขาด ขาดทุนได้มากกว่าหน่อยหนึ่งอ่า
อ่านิดนึงหรืออาจจะอะไรอย่างนั้นส่วน
ถ้าเป็นล็อกก็ขาดทุนได้ขยับขึ้นมาอีก
อ่าอาจจะเป็นแบบอ่าหลักร้อย
อ่
อ่า
กำไรก็อาจจะเป็นหลักพันหลักอะไรอย่างนั้น
าโอเคอันนี้เคลียร์เข้าใจละ
อ่
อ่า
เออ
า คือล้อกันไประดับความอะไรนะความเสี่ยงอัตราอ่ากับผลตอบแทน
ชัดเจน อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่าก็ผันผวนได้สูงอะไรอย่างนี้ไง
อืม เอออุ้ยอย่างนี้พี่ว่าเอออันนี้น่าก็น่าสนใจนะ
อืม
แล้วข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือเวลาอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าว่า
อืม
อ่า
เขาขายกองจีนมาค่อยๆซื้อกองทองเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
อ่าพวกนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะฮะ
อ่า
อ่า
อ่าไม่มีค่าธรรมเนียมเลย
ฮะ เหรอ
คือข้างในถ้าเขาปรับพอร์ตเนี่ย
อืม
โดยปกติถ้าเราปรับพอร์ตเองเนี่ยเราต้อง
เออ
เสียทั้งขาเข้าและขาออก
เสียทั้งขาเข้าทั้งขาออกถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เจ๊
<laughs> แต่อันนี้ไม่มีเสียอะไรเลยครับ
จริงเปล่า
ขาเข้าสมมติมี front end fee เขา waive ให้หมดเลยครับ
เออพี่ยอมเสียก็ได้บอย
ทั้งหมดทั้งหมดไม่ได้พูดอะไร
ไม่ยอมเสีย
รอดูฝีมือ fund manager อ่า
ถูกต้องเออเฮ้ยพี่
อืม
เลิศนะคะเพราะว่าพี่
ฮะ
อืม
รู้เลยว่าเนี่ยพี่เสียค่าธรรมเนียมเยอะมาก
อืมเห็นไหม
ถูกฮะ
เหรอ
เออแต่อันนี้เห็นนะเพิ่งรู้เราก็เพิ่งรู้ว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้
เลิศ
ได้ฮะ
อ่า
อ่าแต่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยบอยพูดถึงอ่ะ
อ่า
เอ่อคนที่ลงอยู่แล้วอย่างคนลงร็อกคนที่ยังไม่เคยลงเลยสมมติ
อ่า
อ่า
เออแล้วเขากำลังอยากเอ้ยอยากอย่างเหมือนอย่างเจ๊ลูกหมูยังไม่เคยแจ๊สป๊อปร็อกอะไรเลย
อ่า
อืม
เอออยากจะเดินเข้ามานี่ควรจะอะไรยังไงดี
ต้องบอกว่าอ่าสมมติอย่างอย่างอย่างพี่ลูกหมูใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
อ่ารับความเสี่ยงไม่ค่อยได้อ่าแต่พอลงหุ้นได้บ้างเนี่ย
อ่า อืม
แล้วสถานการณ์แบบนี้เอ๊ะจะรอดีหรือจะอะไรดี
อืม
อ่า
เรามองว่าอ่าด้วยความที่เรายึดมั่นลงทุนระยะยาวไปก่อนนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนพอร์ตหลักของเราเลย
อ่า อืม
อ่าสามารถที่จะลงทุนได้
อืม
แต่อาจจะแบ่งไว้ก่อน อาจจะแบ่งไว้ลงครึ่งนึงก่อนอ่าเพื่อให้เราติดตาม
อ่า อ่า
อืม
อ่า
อ่าเพราะว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสามวันที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะตลาดนี่เรียกได้ว่าวันจันทร์นี่ลบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
วันอังคารอเมริกาบวก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
วันนี้ฟิวเจอร์ตลาดล่วงหน้าเนี่ยลบ สองเปอร์เซ็นต์ ละ
อืมอืม
อืม
คือแกว่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลงสักครึ่งหนึ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะลงครึ่งหนึ่งโอเคอันนี้ไปล็อกเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
พี่อ่ะมันจะเหลืออะไรให้พี่นะ <laughs> ถ้าพี่ไม่เลือกล็อก
ก็แจ๊สกับ
เหลือ
ก็มีแจ๊
ป๊อป
แจ๊คกับเมื่อเมื่อพี่ตัดสินใจก้าวมาที่
สกับป๊อป
เออ
จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือหุ้นแล้วถูกไหม
อ่ะ
อ่าใช่ครับ
ฮะ เอ่อมีแจ๊สกับป๊อปนะ
ถูกครับ
อ่า
ตรงเนี้ยบอยจะให้อะไรที่มันเป็นตัวเลือกว่าพี่ควรจะเลือกอะไรพี่ต้องทำอะไรก่อนใช่ไหม
อืม
ว่าจะเลือกกองไหน
อ่า จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า กองนี้เนี่ยเรา target ภายในนะฮะภายในของแบงก์เองเนี่ยสำหรับแจ๊สเนี่ยสำหรับคนที่ทำแบบทดสอบความเสี่ยง
อ่า อ่าอ่า
อ่า
และได้ risk level สาม
อ๋อ
อ่าก็ควรจะลงแจ๊ส
อ่
อ่
อ่าแล้ว
า
า
ก็ถ้าทำได้ risk level สี่ก็ควรจะลงป๊อป
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วก็ risk level ห้าก็ควรจะลงล็อก
อืม
มิน่าก่อนที่มานั่งรอเนี่ยเขาให้ทำความประเมินความเสี่ยง
อืม
อ่
แล้ว
อื
า
ม
พี่อะได้สี่ อ่าพี่
อ๋อ
อ่า
ได้สี่ดูดูโงเ่เฮงไปเรียบร้อยเลยได้สี่นะจ๊ะ
พี่ก็พ็อป
อ่าพี่
อ่าก็พ็อปเลยครับ
อ่าได้เลยใช่ไหมอ่าโอเคงั้นพี่เลือกละตอน
ใช่ครับ
อ่า
นี้แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความว่าความผันผวนอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอยบอกว่าต้องเลือกแบ่งไม้หรืออะไรแบ่งทยอยลงทุน
อ่า
เออ
เออยังไงอ่ะ
เราอาจจะลงไปครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าระดับตอนนี้ของตลาดหุ้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยลงมากันมาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
อันนี้ไม่นับหุ้นไทยที่ที่เรียกได้ว่าขาลงอย่างเดียวเลย
อืม อ่า
นะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะถูกในหลายๆประเทศละ
อ่า
แต่ความเสี่ยงมันยังมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นลงไปครึ่งหนึ่งก่อน
อ่า
อืม
อ่า
อ่าแล้วเราก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นค่อยๆทยอยลงทีละเดือนก็ได้
อ๋
อ่า
อ่าอีกครึ่งหนึ่ง
อ
อาจจะแบ่งเป็นสักห้าไม้ลงไม้ละสิบ สิบสิบสิบ
ซึ่งซึ่งซึ่งพี่บอกกับทาง UOB ได้ถูกไหม
ได้ครับ
เออเส้นเอ่ออันนั้นคือวิธีหนึ่งแต่ถ้าสมมติพี่บอกว่าเอ้ยพี่ยังคิดว่าเมื่อกี้เอ่ออีกสามสี่เดือนมันยังน่าจะลงต่อพี่อาจจะลงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ได้ไหม
อ่า
แล้วค่อยๆเพิ่ม
อ่าได้ครับ
อืม
เติมเข้ามาได้อย่างมีเงิน
ถูกฮะ
อ่า
มีเงินอยู่ร้อยร้อยบาทเนี่ยลงยี่สิบ
อ่า
อ่า
บาท
อ่า
ลงทียี่สิบได้ใช่ไหม
ได้ครับ หรือจะทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่า dollar cost average ลงทุกเดือนก็ได้
อ่า
อืม
อ่าเราเซตได้เลย auto ได้เลย
อ๋อเหมือนของ
อ๋อ
อ่า
ฉันไงฉันก็ร็อกแล้วเป็น
เออ
ดีซี
เออ
เอ
เออ
ใช่
อืม
ไม่ไม่ต้องขยายความเข้าใจเพราะว่าเราจะได้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะเลือกลงทุนเนี่ยเรา
อืม
ฉะนั้นการตัดสินใจจะจัดเงินเนี่ย
อืม
เนาะเราก็เป็นคนตัดสินใจเองถูกไหม
แต่แต่ตาแรกอะฟังมาสถานการณ์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยไงพูดถึงถ้าคนลงทุนเองตอนนี้เวียนหัว
อ่า
อ่า
นะ
อ่า
ถูกฮะ
ยังไม่รู้จะรื้อปรับขยับพอร์ตยังไง
ไม่ขอบอกจริงๆแล้วตอนนี้คนน่ะหนีมาเลือกลงกองทุนนะ
เออ ใช่แต่พอเมื่อกี้พอฟังบอยปุ๊บเรารู้สึกโอเคจบเหมือน
ถูก
เหมือนเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยฉันต้องมานั่งปรับยังไงให้มันเข้ากับสถานการณ์
เออ
อ่า
เห็นด้วยกับเธอเพราะอะไรเพราะฉันก็เลือกลงกองทุนแต่ว่าฉันเป็นชิ้นๆน่ะเสียค่าฟรีทั้งไปและกลับแต่พอมาหันมาหาพระเอกรูปหล่อเนี่ยนะคะ
อืม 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 เห็นนะ อืม
คือเขาจัดสรรไปให้แล้วไม่ต้องเสียค่าฟรีด้วยแล้วนั่งอยู่เฉยๆก็ได้อย่างที่ได้ได้ลงทองอ่ะเออฉันว่ากดไลค์มากมันง่ายนะ
เออ ใช่ ใช่ตอบโจทย์ตอบ
โอ้ ตอบโจทย์
อ่า
โจทย์ตอบโจทย์อะไรรู้ป่ะหนึ่งสมมติพี่ไม่มีเวลาพี่ต้องเดินทางไม่มีเวลา
มาก อืม อืม
ครับ
มานั่งปรับพอร์ตเอง
อ่า
สองพี่ ความเป็นผู้หญิงเนาะบางทีเราลังเล
เออกูกูกล้ากล้ากล้า
อืม
เออ
กล้ากลัวกลัว
เออเอายังไงดีวะเอ้ยเอ้ย
เออเออเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมเออ
เออซื้อไม่ซื้อเอ้ยหรือย้ายไปอันนู้น
อ่าพอมันขึ้นไปแล้วรู้อย่างนี้ดีกว่า
ไม่ทันละ
อ่
อะไรเงี้ยอ่า
อะไรเงี้ย
า
ถือว่าอันนี้ตอบโจทย์มากใครจะส่วนใครจะแจ๊สป๊อปร็อกอะไรก็ค่อยมานั่งทำความระดับความ
ถูกเอ้ย อ่า
อ่า
เสี่ยง
ทำแบบเมื่อกี้ที่ฉันเล่าไง
ใช่ครับ
ใช
เออได้ได้ไอเดียมาก
่ เออ
ฮะ
อ่ะ
เลย
งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ตามบอยไปเลยก็แล้วกัน
<laughs> เนี่ยจะตามไปแล้วเขาทำความเสี่ยงแล้ว
<laughs>
เออตามไปทำแบบสอบถามที่บ้าน
แต่ว่าฉันว่าฉัน ฉันยังอยากจะรู้อะไรสักอย่างเพิ่มเติมไง
ไม่ได้แล้วต้องครั้งหน้าแล้วเจ๊
เอาเหรอจริงเปล่าเนี่ยเออ
อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้มานี่ไงเดี๋ยวให้บอยมาให้บอยไปทำการบ้านก่อน
อ่า
อยากรู้ว่าเนี่ย
ว่า
คนฟังมาแล้วเออลงทุนในกองทุนรวมก็ดีเนาะ
อ่า
อ่าแต่ว่าสมมติคนจะเดินเข้าสนามกองทุนตอนนี้ มีข้อห้าม
เข้าสนามเลย
do หรือ don't อะไรยังไงเดี๋ยวครั้งหน้า
เออ
อ่า
บอยมานะครั้งหน้านะ
ได้ครับผม
นะ
อ่าโอเค
ยินดี
ยินดีไหมคะโอเค
งั้นวันนี้ต้องขอบคุณมากค่
ยินดีฮะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ะ
ะ
ับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคาร UOB สำนักงานใหญ่ค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำติดตามพวกเราได้หลายช่องทางเลยค่ะทาง Facebook Fanpage ก็ได้หรือจะดูรายการย้อนหลังที่ YouTube KanClub ก็ได้ค่ะ เค เอ เอ็น ซี แอล ยู บี มีให้ดูกันทุกตอนเลยค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ